ดูตูปีน่ารักอะไรคือตูปีเขาเรียกว่าอะไรอะแบบอ้วนเหรอ อ้วนตุอย่างงี้ปะอันนี้ลืมใส่ทานมา ตัวนี้ลืมใส่ทาน <laughs> ดูทำหน้าดิ เออดูทำหน้าดิทำไมทำหน้าอย่างเงี้ยลูก ชินจังเนี่ย คุณแม่ชอบเรียกว่ากินจัง กินทุกอย่างที่ขวางหน้า นักเลง ที่ปุยบอกว่านักเลงเนี่ย เห็นแบบเนี้ย ขาแค่เนี้ย เห็นปะคือแบบว่าขาสั้นนะ เออ เดินเจอหน้าใคร ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องใครก็ตาม ที่มาแย่งอาหารหรือว่าพื้นที่ส่วนตัวของเขา เขาจะทำการตบ ตบเงี้ย ตบเงี้ย <laughs> ตบแบบว่าขาสั้นๆอะ
เฮ้ย กูผิดอะไรเนี่ย
ต้องปิดต้องปิดจิโมะไว้ด้วยนะ เขิน มีมีอันนิดเดียว ไข่ก็ไม่มี โดนหมามีตัด <laughs>